สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ เราเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับคราวที่แล้วเราคุยถึงเรื่องของการไป รับการรักษาเป็นผู้ป่วยนอกยังหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องมีใบส่งตัวและ วันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกครับ ข่าวดีนี้มาจากคำถามของคุณลุงสมชาย คุณลุงสมชายเนี่ยเป็นคนพื้นเพ อยู่ที่ผาสิงห์จังหวัดน่านนะครับวันหนึ่งเนี่ย คุณลุงสมชายเส้นเลือดแตกในสมองครับจำเป็นต้องส่งตัวไปรับการผ่าตัดที่เชียงใหม่นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลก็เขียนใบส่งตัวไปให้ที่เชียงใหม่ แต่การรักษาเนี่ยนะฮะต้องใช้เวลานานครับแต่ใบส่งตัวนี้มีอายุเพียงแค่3เดือน เมื่อใบส่งตัวจะหมดอายุแล้วนะครับต้องให้ญาติกลับมารับใบส่งตัวที่น่าน จากเชียงใหม่มาน่านเนี่ยไม่ใกล้นะครับแล้วก็การเดินทางก็ไม่ได้ง่ายมาก หลานของคุณตาสมชายเนี่ยก็โทรศัพท์มาถามที่สายด่วนสปสช.ว่าเอ๊ะนะฮะจะมีวิธีใดที่ไม่ต้องกลับมารับใบส่งตัวไหมเพราะว่า ต้องเสียค่ารถด้วยเสียเวลาด้วยและที่สำคัญคือมีคนเฝ้าไข้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มีข่าวดีมาบอกครับว่า ตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีมตินะครับยกระดับบัตรทอง 4 เรื่องครับนะครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าผู้ป่วยในหลังจาก 1 มกราคม 65 ไม่จำเป็นต้องกลับมารับใบส่งตัวเพื่อไปรับบริการรักษาพยาบาลต่อไปอีกแล้วนะครับดังนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยประชาชนก็จะได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นไม่ต้องเสียเงินค่ารถกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ประวัติการรักษาทางโรงพยาบาลก็จะคุยกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติวิธีการรักษาหรือปรึกษาหารือกันนะครับปัจจุบันก็โรงพยาบาลก็จะคุยกันเองโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับพี่น้องประชาชนละนะครับอันนี้ก็จะเป็นกติกาที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้ง่ายกว่าเดิมสะดวกกว่าเดิมนะครับแต่หากท่านผู้ฟังอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่มากกว่านี้สามารถโทรศัพท์มาถามที่สายด่วนสปสช1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม UC Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะได้มีข้อมูลที่อัปเดตกันตลอดเวลานะครับ